บายดีป่าลุง หันหน่อยสิขี่รถซาเล้งนะ
นี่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 มั่นใจแม่หรือเปล่านี่ต้นไม้นั่นน่ะ มือที่สามพี่น้องเอ้ยเฮียนขี่รถซาเล้ง สบายดีพี่น้อง ไป
ไว้ไว้สบายดีป่าลุงแล้วฮะ
จับจับจับ จับจับเด้อ
ไป
ม่วนอยู่บ้านหันหน่อย
อ่าคืนนะจ้า
มาขึ้นนะมา
โย่ได้น้อยเพิ่งแค่
มา หยุดก่อน เบิ่งพี่น้องแน่ขอโทษนะคะ
ไปเด้อ
อ๋อ ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย คนน้อยฮะก็คือเก่าอยู่หน้าเราได้เออ
จับนั่งลงนั่งลูกมันก็
จับแน่นเราได้คนน้อยฮะ ม่วนบ่ โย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 สิพาเขากุฏิแหละ
นี่ นี่เขาจับ
โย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  โอ้ จับลูกจับ คุ้มนี่ต้องลงอยู่ทุกมื้อ โอ้
เดียว แม่เกิดมาก็ไฟ
โอ้ยควันของไฟออกเลย ม่วนบ่ โอ้โหควันของไฟออกแล้ว อืม อ่าน้อยขี่ซาเล้ง เลี้ยวอยู่นี่แหละ เลี้ยวเลย หักแห้งๆ โอ้โห โอ้
ผักว่าลูกผักว่า แม่เริ่มแม่เริ่มค่อยๆแน่แล้ว
โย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  ม่วนบ่
พี่ว่า
โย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 
เฮ้ยเรามือคนง่ายเลย มือคนง่ายเลย อีกรอบนึงนะ
มันหนักจุ่มเฮาบ่นี่
เออ
อาซ่ามานั่งข้างน้ำนอกไป ขึ้นขึ้นมานั่งน้ำนอกมา มา ขึ้นมาขึ้นมา จับน้องจับน้องอ่าขึ้นมา เอาเลี้ยวไปใส่อะเอาแล้วเห็นแล้วบาดเลย ผู้ขับแล้วสิตกเนาะ นี่อันว่าน้อยเอ้ย โอ้ <laughs> เห็นได้ม่วนอยู่บ่ ฮะ
เหมือนเลือก
ม่วนบ่ เออ <laughs>
วันวันวัน
คอนแต่คอนแตนเลย สามคนจะหลุดมาจากไฟ สี่คน เท่ากับเจ็ดสิบหรือเป็นร้อยโลเลย
เก้าลูก
<laughs> ทำน้อยก็ยังบ่ได้ก็สิบโลแล้ววะทำน้อยก็ได้
ข้าวนี่แล้วเรา ของกว่า ข้าครับคุณเด้อ เด็กงาน ไปไปเลยทน ไป ไอ้ใหญ่เทินที่พามาทำสิ่ง
ไปก่อน
ป้าโถมืดมากรีบป้าพี่น้องเอ้ยแน่มาดูฮะ ป้าโถ
พี่มาค่ะนี่ไว้
แจ้งคือกันทางนี้กะ โห ฝนสิมาแล้วป่าลุง ฝนสิมาอีกแล้วพายุฝน ถล่ม
คนที่มาเลยลูกมาดู
ฝนมืดฝน
คนที่มาแล้วไปจับจับจับจะพักขึ้นแล้ว
มาขึ้นมาลูก ปืน ออกมา ป้าลุงว่าเอาสาดมาปูให้น้องนั่ง
เป็นไปจากนั่ง นี่ลงกันได้ป่ะนี่เอาน้องลงหน่อยไหม
เออ
ลงมา
นั่งเล็กน้องนี่แหละป๊อเดี๋ยวมือเดี๋ยวปื้อมาเลย
อืม
ปูลงเลยนะคุณซ้ายลงเลยขาวๆ
คืออันคือมันสิถ่วมไหมเนาะ
ทั้งขาวๆแล้วตกเหรอ
เอ้ยอย่างเดียวเลย
ไปลง นั่งน้ำน้องแล้ว นี่ก็แม่ยาหนึ่งมันพี่น้องเอ้ย มันที่ขุดมาเมื่อวานนี่เนาะ มันที่พี่น้องเห็นนี่ก็ว่า สิลองเก็บใส่ถุงขาย มีผู้ใหญ่ใจดีอยากซื้ออยู่บ่เนาะซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้เฮาสามารถ เฮาสิเลือกเอาแต่หัวงามๆหัวใดบ่งามเฮาก็บ่บ่เก็บใส่ถุงเดี๋ยวสิลองใส่ถุงเบิ่งก่อน ว่าสิได้จักถุงเนาะ ป้าเสียงลมมาแล้วบ่นะอุดโอด มืดแล้วก็ตกโลดบาดนี้อืม มืดมาแล้วก็ตกมาเลยฝนก็ กำลัง มือจะสิพากัน พังเบิง สิตกกามื้ออื่น หรือจังใด ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ใช้มาหามาขายมันนะแม่ลูก มาเสือมีปลาลุงใจดีสื่อซอยมันก็คัดเอาแต่หัวงามๆมันได้ทั้งเบิดหา เบิ่งเด้อ ทั้งเบิดหาถุงเนาะ นี่ยังมาเขียวพี่มา เอาแต่หัวงามๆมัน ปลาลุงเบิ่งดู นี่จ้ะปลาลุง อืม อามาหันจะขายถุงเท่าไหร่ ว้าว ขายบ่แพงดอกพี่น้องถุงละสามสิบบาท โล มีแต่โลหกขีดโลโลหกขีดเนาะ โลหาโลหกนี่แหละ ถุงละสามสิบบาทมีอยู่ทั้งหมดห้าถุง
ฝนตกไม่ไป
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดใจดีเนาะอยากซื้อซอย
ไปมันไปไปไป
อยากซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้ก็สามารถซื้อให้ได้เนาะ ติดต่อมาได้ทางเฟซบุ๊กบ่าวดาวบ้านนา
ไปบอกไปมือมือมือ เอื้อสิไป ไหน
มันแก้ว
หนูไปใส่ ไปเงี้ยว
ก็มีหัวงามหัวขี้ลายอันแหละ
ไขมันไว้ไปไขมันเร็วๆอย่าหยอกเดี๋ยวเอื้อยจะไปเหี่ยว
หักหัวบ่ใหญ่เนาะ
ไป
มาพี่ลูกมาพี่
เอื้อยจะไปเหี่ยว เพ่งเอื้อย
นี่
ไปไปไป
หาถุง
เดี๋ยวอย่ามา
มาพี่ฮะ
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วตกเร็วมาหาแม่เร็วขี้เกียจมาเลย อาจับสองถุง สองถุงเออขาย ขายห้องปลาลุงดู ปลาลุง อุดหนุนซื้อซื้อซอยในเด้อ มีหาถุงเหี่ยว ถุงละสามสิบบาท ถุงละสามสิบบาท เออ มาเฮ็ดจังไหนลูกเฮ็ดจังไหน แม่คนมาแล้วถูกคนมาแล้วจะกากมาแล้วพูนเอ้าโทรศัพท์เจ้าก่อน อยู่ในเฮือน ขันก่อน ฝนตกลิ้นลิ้น ฝนตกลิ้นลิ้น คนมาแล้วป่าลุง มาลองว่าถ้าล็อกท้ายมึงดูนี่สุดท้ายได้บ่ อ้าว ถุงละสามสิบบาท ป่าลุงคอยซื้อในเด้อ ใส่เสือไว้ใส่เสือไว้มาใส่เสือมาใส่
ไปน้ำเกลืออ่ะ
ใส่เสือเด้อ
ขอหน้าอีกปะขอหน้าอีกปะ
ลอยลอยแถวลูก ต้องใช้มันจะหลายคนต้องขัดตามไป คนมาแล้ว ฝนตก ใส่เสือนะเมื่อย อุ้ยมีแต่เม็ดใหญ่ๆปลาลุงเลยผูก หลังจ้า ค่อยค่อยค่อยน้ำเต็มที่เลย เต็มไห่เต็มคัน โอ้ยมีแต่เม็ดใหญ่ๆเนาะ
วาย
ตก เออ ไม่แล้วผม โอ้ตกฝนตกโลดคนเลย พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ทั้งโคกทั้งป่าเฮ็ด